ามดูเอา ซื้อจะซื้อเนี่ยเอา
กินมาม่าเนี่ย
มันจะกินได้บ่ลักษณะแม่ว่า ได้ ลักษณะนี้แม่ว่ากินมายังบ่ได้เลย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เก็บเอาดีเดียวมึงอ่ะ
กิน
เชื่อ
มันก็มันเมาก็บอกไข่แต่ก็บอกไข่ก็เมาก็บอกคิ้วอ่ะ
กินเอา มื่อนี่อาทิวกินหลายกว่าเด้
แม่นบ่
เบิดที่
กินหลายคนเลย กินซ้ำกันหนึ่ง
เนี่ย
อาทิวยกบกใส่บกบกเด้ อาทิวมันเขาเปิดขวดความหลายลิ้นให้เจ้าของหลายกว่าความ
ลงเฟซไว้ ลงเฟซไว้
มึง
ไป ไข่ก็ยังต้องไข่แน่
เธอสบายดี
ชาบแบบ
ชาร์จแบตอยู่
ก็บอกผมเป็นชาติครับ
ถ้าว่ามีแม่อยู่น้ำเหนียวกูก็เสีย ว่าสุดนักไปทางเราคนละเงินว่าติดติดลบติดลบติดลบน่ะ แม่บอกเด็กไว้
โอ้
อีหยังนี่นี่นี่เปลี่ยนมือ
ตัวเดียว
ไปเสียขาน้ำบอกติ้งนิ่ง
ตื้อ
ยาเส้น
ฮึฮึฮึ
กินเนี่ยมันอิ่ม เงินสิโรงงานได้บ่บอกคิวอ่ะ
โอ้ย
สบายมาก ยังคือเก่งหัว
ไม่ต้อง
ไม่ว่าไม่ไหวไม่ไหว
ผมโรงงาน
คนอื่นบ่
ครับผม
วันนี้บัตรหนึ่งขวดนะเบียร์
เออบักบักเศร้าเรากินเบียร์ดิ
ของซอสลอยกินเบียร์เนาะ
ผม ผมใช้
วันละขวด
ค่าแรงแต่ผม
บางวันก็สามวันขวด
ไปกินน้ำบ่ล่ะ
เอาให้มันกินมันก็กิน
ต้องรถไฟเสีย
มันไปเดี๋ยวถ้ามันกินมันเป็นไข่มันมันหนาวๆกันนะ
เฮ็ด
โอ้นี่แก้วเฮียติมันนี่มันมีแก้วจำอยู่บ่เนี่ย
แม่นด้วย
บ่มีเจ้าจำเลยบัดนะ
นี่เนี่ย
มึงจังได้เฮ็ดแก้วสำสำร้อนไง
เอาวางสั่นสิตัว
หักบ่เสียบซ้ำ
นี่เนี่ย
ไม่ตามเด้เดี๋ยวมันอยากไปหรอก
หอยหอย
ไม่ยัง
ไปถ่ายถ่ายรูปถ่าย
ถ่ายรูป
ถ่ายถ่ายรูปไป คิวลงเพจ
ไม่ยัง ไม่ให้ยังไง
อย่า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 
เอา คืน
ลองยา เรากันไปขายให้เรา
ไม่ยังไงเดี๋ยว เขาเอิ้นว่าหอยยัง
ไปเอาโทรศัพท์อันนี้
กินลูกกินกิน
เขาเอิ้นว่าหอย
เดี๋ยวชาร์จแบตอยู่
ในแบบน้ำ
เขาเอิ้นว่าหอยยังไงไหมเดี๋ยว
แบตจอมันหมด
เขาเอิ้นว่าหอยยังไง
อืม
เขาเอิ้นว่าหอยยังไง
มาอย่างนี้
อืม
ดู
<laughs> มันไม่มีหรอกหอยบ่รู้
หอยแมงภู่
หอยผู้หอยหอยผู้
จะรู้สึกว่ามันจะไปติดกับ โขดหินอ่ะ
แม่บอกว่าแหงบอกแหงว่าใจฟังกินเหล้าไรแหงหนักหนาตัว ไม่อดอดจักหน่อยแน่ยังกินอีกอยู่
แต่เทปูนมันแล้ว
จะกวาดบ่จะกวาด
เทปูนสามขวดซื้อมาใหม่ท่านได้เปิดเป็นสี่ขวด
สี่ขวดนี่ล่ะ
ป้าด
เก็บไปแม่น
เพิ่นช่วยโรงงานได้บ่ล่ะนี่เนี่ย
ไม่ถอนมันเท่า
เก่งหุ่นนะ เก่งอ่ะ
โอ้กันเก่ง
มีตัวแทน
จริง
อุ้ย
ไม่ มึงนอนที่ช่วงหาเลย
จริง ถอดมองหุ่นนะ
ใครช่วยนอนเอง
เห็นแต่บอกไทยได้กินแบบลักษณะนี้ไม่เห็นผู้ที่สองอีกล่ะ
หมูไอ้ไทยน่ะ
อ่าเดี๋ยวผมเป็นนอนที่เตียงมึง
อาบน้ำก่อน
ว้ายตอนนี้เตี้ยแม่งเตี๋ยกูไปนอนไหน
นอนข้างๆกัน
ไปแม่ไปนอนผลนั่นก่อนน่ะห้องผลนั่นก่อน
บ่ ไปมันไป
ไปเขา
โอ๊ย
ไปเขาเดียว
ห่วยบอลนั่นแหละ
ของน้ำ
อ๋อจากเราไปนอนกันโดนแล้วเนาะ
ของน้ำไปลูกก่อน
โอ๊ยบ่อยากขนาดนั้นเด้อล่ะ
อย่าได้แล้วครับ
เรา
อย่ามาปฏิเสธด้วย
มีผักปูที่นอนผักผมผักผมมีหมดครับ
กินอีกบ่ไอ้ชูคอ ทักให้
อ่าเอา
กินอีกบ่น่ะ
อย่ามาปฏิเสธทั้งรู้ยังไงความต้องการผู้หญิงหลายกว่าผู้ชาย
ไปนอนบอก
จริงๆ
ไปล้างมือกินน้ำ
อ๋อ สอนมาใส่อีกส่วนหนึ่งมากินไปกินมา
กินน้ำ
ทดสอบอะไรเลยครับ
ไปล้างมือกินน้ำก่อนนี่ไป
ชาร์จแบต
ชาร์จแบตอยู่
มั่วแปดแปดรอบแล้ว
ไอ้ชั่วน้ำเนี่ยตกนู่นแน่นอน
ตรงหันพวกมึงได้สัว
ผมพึ่งได้ครับ
ไปเดึกๆดอกคนพากันนอนบ่ดอกเนี่ยเนี่ยมันจะดีดอกสี่ทุ่มแล้ว
ไป
หืม
สี่ทุ่มแล้ว
สี่ทุ่มแล้วจ้ะ
ป้าตอนนี้อาบน้ำนอนอยู่
สิทุ่มบาท
สี่ทุ่มแล้ว
นี่ได้อยู่หาหกนาทีนี่ก็สี่ทุ่มแล้วนี่
ไหนมึงเนาะ
โอ้ยเจอให้กูแล้วเนี่ย
นอนถ้านอนจะสามตุ่ม
เอาผมมึงนาฬิกาแล้วมันแมนเนาะ
เนี่ย
เอาแม่มึงผู้เดียวแม่
ไม่
เก่ง
มึงผู้เดียวนะ
นี่น่ะ
เออ
เอ้ยเพิ่งสองทุ่มหนึ่งเอาไปมืออื่นจะปวดตัวใช่ไหม
เนี่ย ไปกินหมดตัว
แม่คิวมันบนนั่งหลับขา
อิ่มเหรอ
ไปล้างมือคิว
ไอ้
ล้างมืออาบน้ำไปลูกไป
บอส เก่งคนชอบแล้วเมื่อกี้
ไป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 อย่าบอกเนี่ยไปอาบน้ำ
บอสเก่ง
นู่น ของของเธออยู่นู่น
อิ่มไหม กินแก้วกันนะแก้ว
โอ๊ยโอ๊ย คิว เฮ้ย
เฮ้ย
พี่เป็นมัน
อย่าบอกเจ้าของกันนะ
เฮ้ย
นี่เหรอ
คิว
เก่งจี้กู
แม่
มันมีแฟนหลายวันแล้ว
ยานั่นตันยานั่นตัน
นี่นี่มันอยู่ตู้กิน เนี่ยบอก
โอ้เมาเหล่ามึงอ่ะ
กินอะไรบ้าง
เมา
ทำให้เริ่มต้นนึงเดี๋ยวมันก็อ่าน
จังหวะอะไร
อ๋อต้มโดนเด้
ใจจริงนั่นน่ะ
ไม่ถึง
มามาพาเอาอะไรมา
คิดอยาก
ไปเอาน้ำไปลูกไปเอาน้ำไป
เอ็งดูไอทิวพร้อมเด้อ เดี๋ยวมันยังไม่มีรถไปพาไปหาหมออยู่ในเครื่องกันลำบาก
มึงฝากไว้แม่
จำยังว่าเลย
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำอย่าให้แม่ได้ปากเนี่ย
เออ
ห่วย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 
มันทำทางจะสืบสวน
ทำตาเป็นน้องครับ
เจ๊ มันจำหลอดไฟแตก เที่ยว
รู้แบบคนที่สุด
ผมทำงานเนี่ย
แต่มึงไม่ไหวก็นอนนี่ละ
โอ้
นั่นมันหัวแตกไปนี่ นอนแม่ไปนอนแม่ไป
ก็คือ ถูกบ้าง
นอนใส่แม่ไป
ไปไปไป
ไปไปไป
ไม่ต้องอาบแม่ละไปหัวไปนอนเราไป
ไม่ต้องอาบน้ำหรอกไปไปไป
ห่วยแม่นบ่ล่ะนอนเลย
เออนอนนี่ก็นอน
นอนนี่คือกันว่าซั่น
เดี๋ยว อาบอาบกัน
มันสิตกนะ
กระจอก
มันจะตกอันนั้น
ล้างนะ
มึงอยากไปกูบอกว่ากูบอกว่าอย่าพากันกินกันกินกูบอก
โทรศัพท์ไอ้อะ
ชาร์จแบต
บอกหลายเที่ยแล้วว่าอย่าพากันกินกันกิน
โอ้ย
เกีย
ยันยันหลอดไฟแม่แตกอยู่กับทิวเตะสาย
เป็นยังว่าด้านหลอดไฟเลยเนี่ย
ทิวเอ้ย ไปลากไปโดนเถอะ
นอนนี่นะ
มาเลยเงิน
อืมยันมันเตะสายไฟเนี่ย
มันละมันละ
แม่นบ่
กูมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน
อืม มันตึงแล้วเนี่ย